นี่ครับบรรยากาศบ้านแม่เฒ่า นี่ก็อีก5 นาทีนะครับ จะ 17 นาฬิกา นี่ครับดูบรรยากาศบ้านแม่เฒ่าผมนี่ครับลูกน้อยผม น้องชมพู่คนน้อยผมครับ คนใหญ่ชื่อน้องเชฟผู้ชายนี่เมียผม หาเขาเมียครับ เอ้ยอยู่ด้วยกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันแหละพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะใครเลยครับ ต้มจืด ให้เมียครับ แม่เฒ่าต้ม ผมมาตักให้เมีย คนหลังคลอดมาต้องกินของอ่อนครับ หาข้าวให้เมียกิน นะครับชีวิตคนเราเป็น ผัวเมียกันไม่ว่าจะใครครับยามตกทุกข์ได้ยากก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับมันเป็นเรื่องปกติครับมันไม่แปลกหรอกครับ คนเราเป็นเนื้อคู่กันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะเก๋เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาออกลูกออกอะไร เตรียมข้าวไว้ให้เมียครับ น้องชมพู่หวัดดีด้วยครับหวัดดีเร็วหวัดดีครับ หวัดดีครับเอ้ยลูกสาวหลาลูกสาวหลา สองคนก็พอแล้วครับทำหมัน เลย เธอ หมูหวานให้เด้อ ไหนจะกินมากินซะเลย ตักข้าวนี่เลยไหมล่ะ แล้วตักข้าวให้เมียครับ หวัดดีเร็วน้องชมพู่ นี่ครับ เป็นอาหารของคนท้องใส่เกลือไหมหรือไม่ต้อง เฮ้ นี่ บ้านนอกยิงกันนี่แหละแกไม่มีอะไรรู้หลาหรอก ชีวิตบ้านนอก จักจะเอามากเอาหน่อย กดไปเผื่อไหม นี่นะครับ ให้เมีย เดี๋ยวจะแช่หม้อข้าวไปอีก เอาเถอะ นี่เด้อ กับข้าว นี่เมียผมครับ เอาโต๊ะให้เมียก่อน นี่นะครับ ไม่มีการแสดงแล้วครับ ไม่ว่าแต่ชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงคนเราเป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็เป็นผัวเมียกันก็ต้องช่วยกันนะครับ แบบผมช่วยเนี่ยครับ ไม่ได้แสดงเลย บอกกันเลย ทำจริงๆครับ นี่ครับ ช่วงปี 64 ที่ผมลงมาอยู่บ้าน ทำมันทำข้าวโพดเพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุ เดี๋ยวนี่ครับ เดี๋ยวแวะมานี่ก่อนครับ นี่งัวน้อยแม่เฒ่าเนี่ย เพชรนี่ผมก็ไปเกี่ยวหญ้ากับแม่เฒ่ามาครับ ที่ผมไปเกี่ยวหญ้ามา เพชรเป็นน้องลูกผม 4 วันครับ นู่นนู่นนู่น นู่นงัวน้อย ลูกเพชร กินอย่างเก่งๆเลยแม่มัน นู่นงัวน้อย แต่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ งัวเอาขาหลังออกก่อนวะเนี่ย เอาจริงๆนี่เลยครับ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย งัวตัวนี้เอาขาหลังออกก่อนครับ <laughs> โอ้โห ของแท้ นี่ครับ พ่อเฒ่าผม พ่อเฒ่าผมแกก็ปวดแข้งปวดขาด้วย สรุปง่ายๆผมต้องกลับมาอยู่บ้านนะครับ ทุกอย่าง ต้องมาทำเอาเองครับ ต้องมาช่วยเหลือกัน ผมคนสองบ้านครับ บ้านผมอยู่วังน้ำเขียว แต่ตอนนี้อยู่ชุมพวงนะครับ นี่รถผมก็พังนี่ครับ นี่เรื่องจริงเนี่ยครับ จอดไว้ดูด้วย แกว่าพังไงพังนี่จอดไว้ สนิมเกอร์เลย ด้วยตั้งแต่ปี 64 มาด้วย ผมชีวิต หกล้อก็เพลาข้างขาด รถกระบะก็ความร้อนขึ้น แต่ว่าผมเช็คเบื้องต้นแล้ว ถามพรรคพวกกัน อาการ ลักษณะอาการก็เป็นกะไอ้นี่นะครับ เป็นกะไอ้โปรเกนฝา ซ่อมไม่กี่บาทครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากซ่อมครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้อะไร แต่ว่าอาทิตย์หน้าต้องซ่อมครับ นี่ครับ สัญลักษณ์โลโก้ผม ผมชอบสติกเกอร์นะครับ นี่ครับชีวิตผม นี่ครับ ปี 64 รู้สึกว่าหนักจริงๆครับ แต่ผมมาได้กำไรคือว่าผมมีลูกน้อยครับ คนที่สอง แต่ว่าเมียปิดหีบแล้วครับ นี่ครับ คน นี่ครับ พ่อแม่ทุกคนนะครับ ผมเชื่อชีวิตอย่างผมนะครับ จะมีจะจนนี่ยังไงก็ นี่คือกำไรชีวิตครับ กำลังใจดีสุดครับ ผมเห็นแล้วครับ นี่แหละครับ มา เราดูเด้อ ผมกินข้าว ดูให้หมดครับ ชีวิตผมนี่แค่นี้แหละครับ ชีวิตผมนะ ไม่ได้มีอะไรหรูหราเลิศหรูนะครับ ชีวิตบ้านๆง่ายๆ นี่ก็ต้มดอกแค บวบเหลี่ยมกับบวบกลม จะทำน้ำพริกปลาทูกิน แล้วก็ขั่วหนูครับ ขั่วหนูก็ไม่ได้หานะครับ ซื้อเข้ามา นี่ครับ ขั่วไปละ ผมเนี่ยคนขั่ว ก็จะย่างปลาทู โอเคครับ ชีวิตง่ายๆของผม นี่ครับมะขามเทศอยู่ตรงบ่อนล้างจานเลยด้วย หิวก็เก็บกินครับนี่ โอเคนะครับ ชีวิตผมนี่แหละครับ ผมสไตล์ผมสายชลคนโก้ คนพูดตรงไปตรงมา ไม่มีอ้อมค้อมกับใคร นี่ครับ และแก้วตาดวงใจผม ผมมีลูกสองคนครับ นี่คนน้อย คลอดวันที่ 1 เดือน 2 ตอนนี้วันที่ 9 นะเธอนะ วันที่ 9 แล้วครับ น้องเขา 9 วันแล้วครับ 8 วันเข้า 9 วันแล้ว หวัดดีแล้วครับ น้องชมพู่หวัดดีแล้ว โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง ใครที่ว่ากำลังท้อแท้และสิ้นหวังก็ไม่ต้องท้อแท้และสิ้นหวังครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอครับ ผมก็หนักเหมือนกันครับ แต่ผมไม่อยากพูดเฉยๆ ปัญหาผมอะตั้งแต่ปี 64 โอเคนะครับ ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ใช่มีไว้ให้หนีครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ จากผมสายชลคนโก้ พูดเร็วแล้วก็พูดโคราชคือเก่าครับ ขอบคุณมากครับสำหรับรับชม สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านด้วยครับ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบคุณครับ